โอ้ยสาวนั่งแบบนี้เสียวใจ
สุดยอดเลยสีดำ
เดี๋ยวจะพาไปดูอาการ cruise control เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดคันเร่งนะ นี่ปล่อยมือ ดูนะครับไม่ยอมกลับเลย
หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันสามารถใช้น้ำมันเครื่องที่ใช้กับรถเกียร์ธรรมดาเปลี่ยนได้ไหมสำหรับรถสกูตเตอร์
โช้คแตกวะเนี่ย ซีลโช้คปะเนี่ยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider นะครับ วันนี้ผมได้นำรถของคุณภรรยามานะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ได้ทำการไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับเพราะว่าแบตหมดเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ แบตก็ยี่ห้อโดยทั่วไปธรรมดานะครับ200-300นะ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่า รถมันยังไม่ได้รับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น่าจะสักประมาณ 6-7 พันโลแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วที่ผมต้อง service ให้เจ้าหล่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันแต่ว่าประเด็นก็คือรถคันนี้นะครับมันมีปัญหาที่เรียกว่า cruise control เกิดขึ้นกับ <laughs> รถของเจ้าหล่อนนะครับ ก็คือเนี่ยคันเร่ง เปิดมาอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมกลับนะ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอันตรายกับ ผู้หญิงอย่างภรรยาผมขับขี่นะครับเผื่อบางทีกดคันเร่งแล้วมันไม่คืนแล้วมันก็กลายเป็น cruise control นะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปลองดูดีกว่านะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องไปลองรถกันดีกว่านิดนึง นะ เดี๋ยวจะพาไปดูอาการ cruise control เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดคันเร่งนะ นี่ปล่อยมือ ดูนะครับมันไม่ยอมกลับเลย นะต้องอย่างนี้ นะครับประมาณนี้อาการ เดี๋ยวต้องแก้ให้เธอด้วย อันตรายนะครับ ไม่ทำอะไรเลย cruise control แบบธรรมชาติ แต่ไม่โอเคสำหรับภรรยาผม เดี๋ยวพารถอุ่นเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่อง ดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะก่อนถ่ายแล้วก็หลังถ่ายนะ เปิด cruise control วิ่งเลยนะครับ ประมาณ70วิ่งประมาณ80โอเค วิ่งได้ประมาณ80จะบอกว่าตอนนี้รถของเธอค่อนข้างอืดนะครับ เปิดคันเร่งขนาดไหนก็ไม่ออกดูสิ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ น่าจะสักประมาณ5นาทีก็เริ่มถ่ายน้ำมันเครื่องกันเลยนะสำหรับรถ คันนี้น้อยน่ารักคันนี้นะครับ โอ้โห มีมะม่วงด้วยภรรยาผมใจดีเหลือเกินซื้อมาฝากผมนะ โอเค เดี๋ยวค่อยกิน
โอเค ตอนนี้ก็มาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็จะให้ทุกคนทราบนะครับสำหรับรถยามาฮ่าผมไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับสกูตเตอร์ยามาฮ่ารุ่นเล็กนะครับ มันก็จะมีไอ้ตรงนี้นะครับ oil change นะครับหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือตรงนี้มันจะเป็นสีแดงนะ ถ้าเราเปลี่ยนเสร็จเราก็อย่าลืมเอาไอ้กุญแจของเรานะครับเนี่ยเสียบเข้าไปในนี้เพื่อที่จะเซตค่าให้มันเป็นสีเขียวนะครับโอเคนะ แต่ว่าตอนนี้ทำการเปลี่ยนก่อนแล้วค่อยมา เซตมันทีหลังให้มันเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้ ก็คือถ้าขี่ไปมันถึงระยะมันก็จะกลายเป็นสีแดงกลับคืนนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับก็นี่เลยนะ ใช้อ่างใช้อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่รู้สึกว่า มันจะยากนิดนึง แล้วก็ เบอร์12นะครับผม บล็อกเบอร์12เนี่ยนะครับ เห็นไหมมันจะมี น็อตเบอร์12อยู่ตรงนี้ใต้อ่างเครื่องนะครับเราก็ต้อง คลายออกนะ โอเคสวยงาม มาดูนะครับโอ้โห สุดยอดเลยสีดำสนิท ดำเมี่ยม ทำรูน็อตนี่ชิด ขาตั้งคู่เกินไปป่ะเนี่ย เห็นไหม <laughs> เสี่ยงที่จะหกนะครับ มาดูสีกันเอาเองนะครับผม <laughs> สุดยอด มันถึงคราวต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วแบบนี้ ไม่ใช่ล้อเล่น พอตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องแน่นมากนะเดี๋ยว เกลียวมันจะเสียนะครับ อย่างนี้ก็น่าจะแน่น สำหรับน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับผมก็ใช้ของ Valvoline ซึ่งก็เป็นสูตร 10W40 นะ โดยทั่วไปมันน่าจะใช้ประมาณ 0.8 ลิตรนะครับแต่ว่าขวดนี้มีมาให้ 1 ลิตรนะเดี๋ยวเราก็เติมไม่เต็มเราก็กะเอานะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันสามารถใช้น้ำมันเครื่องที่ใช้กับรถเกียร์ธรรมดาเปลี่ยนได้ไหมสำหรับรถสกูตเตอร์คำตอบก็คือได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาน้ำมันเครื่องของรถสกูตเตอร์ที่มีเครื่องหมาย เราต้องดูเครื่องหมายของ JASO นะครับ ถ้าหากเป็นของสกูตเตอร์โดยเฉพาะมันจะเป็น MB ซึ่งไม่สามารถเอามาเปลี่ยนรถแบบนี้ได้นะรถเกียร์ธรรมดาไม่สามารถเอามาเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าหากมันเป็น JASO MA1 MA2 ก็แล้วแต่มันสามารถเอามานำมันสามารถนำมาใช้กับรถสกูตเตอร์ได้นะครับเพราะว่ารถสกูตเตอร์พวกนี้มันเป็นรถคลัตช์แห้งนะ แต่พวกนั้นมันเป็นแบบคลัตช์เปียกนะครับใส่ได้นะครับ ก็จะเทเข้าไปเฉยๆมันก็เสี่ยงที่ว่ามันจะหกทิ้งเราก็ต้องผมไม่มีกรวยนะครับต้องใช้ <laughs> ตัวช่วยนะครับเอากระดาษอะไรมาทำกรวยนี่นะครับเราก็ได้ประมาณนี้ เป็นรูนะเราก็จิ้มเข้าไป ปึ๊บ เทเรียบร้อยแล้วเราก็ลองมาดูก่อนนะว่าระดับน้ำมันเครื่องมันเป็นยังไงนะ มันก็ไปก่อน คือมันไม่เกินให้มันไม่เกินไอ้ ขีดขีดตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะมันอยู่ระหว่าง ตรงกลาง เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คราวนี้ก็จะมาแก้ไขในส่วนของปัญหาประกับคันเร่งที่ไม่คลายตัวนะครับ ที่มันเป็น cruise control นะ โอเค เอามันออกมาเช็ดเช็ด ปัดปัดไล่ฝุ่นสักนิดนึง โอเค มาดูกันเองนะครับ ว่ามันคลื้นเครงแค่ไหน ต้องหล่อลื่นอะไรสักหน่อยแล้วในแบบนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ถอดประกับคันเร่งออกมา แล้วก็ล้างตรงบริเวณนี้ด้วยน้ำมันเบนซินหน่อยให้มันไหลลงในสายนิดนึง แล้วก็ได้นำน้ำมันเครื่องตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ Valvoline ก็หยอดเข้าไปตามสายมันนะ ให้มันหล่อลื่นขึ้นนะครับ น้ำมันเบนซินก็ไปไล่ฝุ่น แล้วก็น้ำมัน เครื่องก็หล่อลื่นมันนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตประกอบคืนนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ถ่ายทำไม่ได้เพราะอยู่คนเดียวนะมือหนึ่ง ต้อง จับนั่นนี่แล้วก็ไม่สามารถจับกล้องได้นะ โอเค
ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะเราก็มาดูนะครับสตาร์ทแรกกันเลย ผมลืมนะครับเราต้องเสียบตรงนี้ก่อนให้ตรงนี้มัน สัญญาณตรงนี้เป็นสีเขียวนะ ปึ๊บ โอเคเขียวแล้วนะฮะ โอเค แอบล้างๆให้เธอนิดนึงนะครับ เพราะรถเธอไม่ค่อยได้ล้างเลย รู้สึกว่า ซีลโช้คหน้าก็น่าจะแตกด้วยนะ โอเค ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเปลี่ยนกรองอากาศให้เธอด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอืดนะ น่าจะเป็นที่กรองอากาศนะครับผม ไปกันเลยนะฮะ ดูนะครับ แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันจะดูดีมากแค่ไหนนะครับ ก็ตอนก่อนหน้านี้เราวิ่งได้ 80 อย่างมากแล้วก็ตัดเลยไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือน้ำมันเครื่องของรถทั่วไปแต่ว่าหมายถึงว่ารถเกียร์ <laughs> ก็สามารถมาใส่รถออโต้เนี่ยหมายถึงว่ารถคลัตช์แห้งได้นะครับ แต่ว่าเอาน้ำมันรถคลัตช์แห้งไปใส่รถคลัตช์เปียกไม่ได้นะครับผม อาจจะหาย สงสัยกันนะครับ ว่ามันใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ ไม่มีคลัตช์ลื่นแน่นอน มะม่วงภรรยาซื้อมา กินได้ยังไงวะ <laughs> รสชาติใช้ได้ ไม่เปรี้ยวเกินอร่อย โอ้โหไปแล้วนะครับเอาไปเปลี่ยนกรอง นะครับกรองอากาศมันน่าจะตันพอสมควรแล้วแหละเดี๋ยวไปดูสภาพกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> โอ้โอ้โอ้พี่ครับ ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวรถคดเคี้ยว เขาพาไปไหนเราก็ไปนั่นน่ะ นี่ ตามผมไปเลย ไม่ได้มานานแล้วนะครับ 4K เจริญยนต์ ปิดหรือยังศูนย์บริการเขา สวัสดีครับผม
ครับได้ครับอาจารย์
เปลี่ยน กรองอากาศให้แน่กรองอากาศ
กรองอากาศ
แมน โอเคมาเจอกันโดน
เดียวครับอาจารย์
ครับน้ำมันเฟืองไทยสองอย่าง
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมา
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาแล้ว
โอเคครับ
โอ้โห แบบบ่เคยเปลี่ยนจักเทีย นี่ละมาเปลี่ยนครั้งแรก นี่ต่อไหมสีแดง เป็นหนังสืออันนี้รุ่นแรกรุ่นติดรถเลย อันนี้ก็น้ำมันเฟืองไทยกับปัญหาที่เคยเปลี่ยนมั่งผมว่า
โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยก็เป็นจำนวนเงิน250 บาทนะครับผมมีน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ไส้กรองอากาศนะ ไส้กรอง200น้ำมันเฟืองท้ายก็50 บาท เท่านั้นเอง ไปเลย มันดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นจริงๆไม่ได้ แบบคิดไปเองนะ โอ้ ใหม่หมดเลยทั้งน้ำมันเครื่องทั้งกรองอากาศแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เยี่ยมมาก โอ้ยสาว นั่งแบบนี้เสียวใจ ไปกันเลยครับผม <laughs> เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันมีความรู้สึกว่า สบายใจขึ้น <laughs> โอ้ กับรถแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ฝั่งด้านข้างของพวกเราเนี่ยเขาอาจจะมีการเปิดประตูออกมาได้นะครับ <laughs> เผื่อมีลูกเล็กเด็กแดงที่ไม่รู้เรื่องก็เปิดประตูออกมาชนได้นะควรระวังนะครับ เปิดคันเร่งมันอย่างเดียวช่วงนี้ ลืมพูดไปประกับคันเร่งนี่มันกลับมาใช้ได้ดีแล้วนะครับเนี่ย ไม่ติดแล้วนี่ ต้องอย่างนี้ เห็นไหมครับไม่ cruise control แล้ว โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว กุญแจไปให้เมียแป๊บหนึ่ง
ซึ่งบางคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ด่าผมเยอะมากว่าพี่เล่นเกมนี้แล้วพี่บ่นทำไม ฮัลโหลเพิ่งถึงบ้านนี่ เปลี่ยนหมดเลยแหละเปลี่ยนหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คันเร่งก็ จัดการให้เรียบร้อย